MEA ฟุตซอลไทยลีก สองพันยี่สิบสี่ นะครับ นัดที่ ยี่สิบสาม เกมที่อาคารโรงฝึกกีฬาอเนกประสงค์มกชวิทยาเขตชลบุรี เวฟชลบุรีนะครับ อันดับที่ สาม แชมป์ สิบเอ็ด สมัย เปิดบ้านรับการมาของราชนาวีครับ อันดับที่ สิบสอง เจ้าถิ่นมีลุ้นแชมป์นะครับ ขณะที่ทีมเยือนกำลังหนีตายอยู่ เร็วมาจังหวะนี้ของณชานนท์นะครับ ในจังหวะที่ราชนาวีเล่น power play ตั้งแต่นาทีแรกของเกมเลยครับ แล้วโชว์ได้ยิงซ้ำอีกทีของบาราบีก็ติดเซฟนะครับ โอ้สองเซฟของธีรรัตน์อรไทย ช่วยให้ทีมยังไม่เสียประตูครับ นี่ครับ ทั้งมือเซฟแรกแล้วก็ทั้งขาครับลูกนี้ ทีมเยือนก็ต้องการคะแนนนะครับ บอลมาที่พันธวัฒน์ดึงเข้าซ้ายยิงก็ยังติดเซฟ ปัดออกไปได้ครับธีรรัตน์อรไทย ดูครับ ธีรรัตน์ให้มาปานัดเข้าช่องแล้วยิงติดซ้ำอีกทีของเลเต้โอ้บอลไป โดนบล็อกโดยกิติพงศ์นะครับ แล้วจุกเลย อดยิงสองช็อตเหมือนกันครับทางบูเวฟชลบุรีบอลแรกติดกฤษณพงศ์บอลสองมาติดที่กิติพงศ์ครับ ยังไม่ได้ประตูเหมือนกันนะครับ ในช่วงครึ่งแรก พีรพัฒน์ม้วนแล้วยิงซ้ายครับบอลหลุดเสาออกไปครับพีรพัฒน์แก้ววิไล วันนี้ทำหน้าที่แทนสุภวุฒิเถื่อนกลางที่ติดโทษแบนนะครับ หมุนเข้าเหลี่ยมแล้วจะเอาให้เช็ดเสาแต่ว่าไม่ได้พีรพัฒน์ไหลหลังปานัดยิงหลุดเสาไปครับโอ้โอกาสทองจริงครับของปานัด ยังไม่ได้นะครับ ประสานงานกันยอดเยี่ยมครับคู่นี้พีรพัฒน์กับปานัด แล้วบอลของราชนาวีบ้างครับณัฐพลครับ ยิงลูกนี้บอลไม่ตรงกรอบยิงก่อนณัฐพลจรจิต วิปุษณะให้เร็วมาครับ ยังไม่ได้ประตูเหมือนกันนะครับราชนาวี บอลจ่ายมาเฟเลเป้ตาวันลูกนี้เป็นหนึ่งศูนย์ครับโอ้ประตูแรกของเกมมาจากเฟเลเป้เลเต้ กองบูเวฟชลบุรีครับนาทีที่สิบห้า จับแล้วหนีมาตวัดลูกนี้ครับโอ้โหบอลไม่แรงนะครับ แต่ว่าทิศทางนี่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ บอลเข้าหน้าต่างเสาไกลเข้าไปครับ ประตูที่แปดของเฟลิเป้เลเต้ใน MEA ฟุตซอลไทยลีกครับโอ้ราชนาวีก็มีลุ้นตีเสมอ จากวิภูสนะหัวเกือกลูกนี้ครับ บอลมันข้ามคานไปหน่อย กฤษดาวงแก้วครับใส่ขวาลูกนี้ครับบอลเข้าข้อแต่ว่าไม่เข้ากรอบนะครับ ยังไม่ได้ประตูที่สอง อภิวัตให้เฟเลเป้พลิกแล้วเข้าซ้ายลูกนี้ครับครึ่งหลังครับโอ้โหนาทีที่ยี่สิบสี่เฟเลเป้เลเต้ทำประตูที่สองของตัวเองช่วยให้บลูเวฟชลบุรีขึ้นนำราชนาวีเป็น สองศูนย์ นะครับ นี่เป็นประตูที่เก้าของเจ้าตัวใน MEA ฟุตซอลไทยลีก สองพันยี่สิบสี่ กิติพงศ์ลากขึ้นมาแล้วหักมากิติพงศ์อีกทีหนึ่งครับโอ้โห ยังไม่ได้ประตูตีไข่แตกนะครับกิติพงศ์กัลยาณกิติ นี่หลบมาสวยแล้วจังหวะแรกจ่ายไปเข้าทางแล้วบอลมาเข้าทางพอดีครับแม่ ปานัดดึงแล้วปานัดเข้าช่องอภิวัตตวัดยิงลูกนี้เป็น สามศูนย์ อภิวัตแจ่มเจริญนะครับ ยิงประตูที่สามให้บลูเวฟชลบุรีขึ้นนำราชนาวี สามศูนย์ แล้วนี่เป็นประตูที่สิบเอ็ดของเจ้าตัวในฤดูกาลนี้ครับ กองเชียร์ก็ได้ยิ้มกันแล้วครับแบบนี้และเกือบจะเป็น สี่ศูนย์ ครับโอ้ธีรรัตน์อรไทยเสียดายครับ เตะสวนมาจาก power play นะครับ บอลไทยมาแล้ว ยิงไม่ตรงกรอบครับชยุทธ ยังไม่ได้ประตูที่สี่ครับ แล้วก็จบเกมครับเวฟชลบุรีชนะราชนาวีไปสามประตูต่อศูนย์ครับมีลุ้นแชมป์เต็มตัวครับในสามเกมที่เหลือ